นะ หนึ่งสองสาม ผมไม่ทันเอาไหมเอาไหมไม่พร้อมกัน หนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้พวกเรา อยู่ที่สวนสัตว์อย่าง
ดูซีดโอ้ไม่ใช่ครับเขาสวนกวาง
ดุสิตแม่มึงเขาสวนกวางครับ
เอามัวไปใส่สัว กูหา
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่ชื่อพี่ชีนะคะเป็นวิทยากรฝ่ายการศึกษาของสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะก่อนอื่นนะคะก็ต้องสวัสดีคณะคุณครูนะคะวันนี้ที่พาน้องมานะคะเข้าร่วมโครงการ การเรียนรู้ให้ไปกับของเราในสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะก็วันนี้น้องๆจะได้เลยฟรีเลยนะคะหนึ่งก็คือ บัตรผ่านประตูทางเข้านะคะก็ถ้าปกติแล้วก็จะคนละ
ตรงชื่อว่าไง น้องเต้งวันนี้น้องเต้งมาพร้อมกับคุณวัยรุ่นท่านหนึ่ง เอามาทางสาวน้อยของเราบ้างแนะนำตัวกันนิดหนึ่ง โอเคนะ What's your name? ได้อีกรอบอีกรอบ What's your name? ยัง ไม่พูดตกลง พูดไม่ได้หรือพูดก็ไม่ได้ชื่อว่าอะไรน้องโบวันนี้น้องโบมาพร้อมกับคุณวัยรุ่นสันติครับ เดี๋ยวเราไป โชว์ความสามารถ
ไปน้องโบนั่งแล้วแหมมีลูกเทนนิสอยู่6ลูกโอ้ยพอดีเลยอะ เดี๋ยวคุณจะโยนลูกเทนนิส6ลูกให้น้องโบรับเก็บใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยดูสิว่าทำได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วน้องโบลูกที่1มาลูกที่2มาไง3มาแล้ว ลูกที่4ลูกที่5สุดท้ายแล้วไอ้เรียบร้อย ไก่น้องโบแล้วกัน
ตัวนี้รอตบอย่างเดียวเลย
มา โอ้ยเลยเอา2ได้3มา4 5 6แล้วไปสุดท้าย
รอตบมืออย่างเดียว
มีรอบแบบโหราขนาดนี้ครับเช็คแขนฟันไหมบอกเลยว่าไม่เจ็บนะเพราะว่าฟันเนี่ย
นะ ทำได้แค่นี้แหละ
หักหมดแล้วนะ ไม่ดีอยู่ฟันก็แข็งแรงไม่หักง่ายๆเลยเอามาถึงน้องโบกันต่อ
ดูแมวน้ำเสร็จแล้วก็เดินไปอะไรนะ
เต็งเปิดไลน์กันแซวฟอยอยู่แล้วไปเอ็มเบงจ้าติดรอไหมเพื่อน
นะครับไป
เราจะไปดูหมาป่านะ
หอประชุ มใหญ่
เมียวป่าครับเมียวป่า เราจะไปดูแจ็คกันนะครับ
เมื่อกี้ดูบอกแจ็คมาไง เมื่อกี้ดูบอกแจ็คตบมือมา
ต่อไปดูเบอร์เกอร์ครับ
ต่อไปจะไปดูเบอร์เกอร์ ผมชอบหนึ่งเป็นยังสลัด
หลอดแม่
ให้ยีน่า ให้ยีน่า
พี่รบกวนนิดนึงรบกวนนิดนึงรบกวนน้องๆนิดนึงนะครับน้องๆที่นั่งริมนะพี่รบกวนคล้องโซ่ให้หน่อยนะครับใครที่นั่งริมซ้ายสุดขวาสุดนะครับ เอามาเกาะข้างหน้าเลย ปิดประตูไว้นะครับเดี๋ยวแอร์จะออกเดี๋ยวจะไม่เย็นนะครับ น้องคล้องข้างหน้านะไม่ต้องคล้องคอเพื่อนนะครับเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะครับ ดูฝั่งขวามือก่อนบ้านของสุนัขจิ้งจอกหรือหมาจอกหมาป่ามองเห็นไหม นอนอยู่บนก้อนหินครับนี่ไงฮะนอนเห็นหรือยังนอนกองดากตูดกูดอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่มันตายแล้วเหรอครับ
มองเห็นไหม
เห็นครับเห็น
เจ้าโดเรมอนตัวหอมมากถ้าไม่เชื่อเข้าไปดมดูนะครับ สูบมากนะดมมากๆในหูดังจะบานแน่นอนนะฮะ นี่ baby 10 วันนะ10 วันนะ อันนี้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่เดือนหนึ่งขวามือนี่ เดือนหนึ่งนะครับ
โอ้ยน่ารักจัง
ขวามือขวามือขวามือตัวกินมดยักษ์ตัวกินมดยักษ์อยู่ขวามือฮะไม่ใช่ชะมดนะตัวกินมดยักษ์ นี่ฮะนอนกองดากตูดกูดอยู่ตรงนี้ครับ
เจอแล้วเจอแล้วตัวหน้าประตู ทำไมมันเนียนจังวะ
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง เอาดูฝั่งซ้ายมือเจมบอกสปริงบอกแล้วก็แรดขาวตรงนี้สถานีที่3สถานีของคนชอบแรดนะครับ
เสียบชีไส้ไหล
ลงไหม ขวามือชะนีชะนีชะนี
ตอนนี้ฮะเรา พักแล้ว หันกล้องไม่ถูกว่ะ วันนี้เร็วกันครับพักเที่ยงฮะรอเพื่อนอยู่ครับ
ไม่เราจะกลับแล้วนะครับ
เจอกันครับ เจอกันที่ใหม่
อยู่อะไรนะเกษตรแฟร์
เกษตรแฟร์แล้วก็ฟาร์มอะไรไม่รู้
ใช่ฟาร์ม
มาจากไหนอ่ะ
ฮะเพิ่งลงมาจากเขาใหญ่
เขาสวนกวาง
สวนกวาง เพิ่งขี่รถมาเมื่อกี้ กี่โมงแล้ว
เที่ยงแล้ว เราก็ขึ้นไปกินข้าวบนรถกัน
ครับ ไหนพี่ บายบาย
มาแล้วพี่อ้น
ออร่าฟาร์มจุกกู้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ออร่าฟาร์มนะครับ โอ้บักฮาแจงมึงเห็นอย่างเพื่อน
เฮ้ยถ่ายรูป โอ้มึงกับมึงเกือบมึงไงมึงก็ถอดเกือบออกก่อนเถอะ
ไงควานมาโจ ตากแดดอยู่เบิ้ลมือเหมือนขึ้นเหมือนขึ้นเอารถ
เมื่อย่ำขึ้นกับตากหมอก
ผมยังไม่เคยมาเลยนะ ตรงนี้นะ ทุกคนต้องลองมานะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมานะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เราจะไปมุดหัวหน้าต่าง เดี๋ยวมันมีบันไดมันมีบันไดขึ้นอยู่
พี่คิมขึ้นยังไงเนี่ย
โอ้หลง หนึ่งตัว จ้าเอ๋
เพราะว่าใช้เอากล้องจะบังหน้าตองนะ
หนึ่ง เอาเกิดแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงอันนั้นแล้วอะไรวะ เกษตรแฟร์ครับ เดี๋ยวใส่มาอย่างนี้
เออไปอยู่กับภูก็ได้
เกษตรแฟร์แล้วครับ อยู่มข.ตอนนี้จะ
บ่ายสองครับร้อนมาก
บ่ายสองครับร้อนมาก อยากกลับโรงเรียนแล้วตอนนี้นะ
ใช่เวลาที่มันจะไปเดินเล่นเลย
ใช่เวลาไหมถ้าไปห้างชวนกูไปห้างก็ยังพอว่าอยู่นะ ชวนลงเกษตรแฟร์ ก็ยังไงยังไงอยู่นะ เราจะข้ามทางไปไหน
ครับ
ถ้านายจะข้ามทางนายต้องรอรถก่อนนะ เกษตรแฟร์นี่มันจะขายอะไรเอ่ย
ไม่บอก ไม่บอก
ไม่บอกนะครับเราต้อง
ไม่บอก
ไปรอดูกันเองนะครับ
ไปงานเกษตรก็สิขายต้นไม้ขาย
งานเกษตรเขาจะขายผ้าปูที่นอนครับ คืออุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านนั่นแหละเกษตรแฟร์
ทำงานกาชาด
เหมือนงานกาชาดนะทุย ระหว่างเดินไปเราก็จะคุยกันไปด้วย <coughs> มข.เป็น
อ๋อเดินรถทางเดียว
มหาลัยที่ ศูนย์อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเป็นมหาลัยอะไรวะ
อะไร
ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานหรือเปล่า
ไม่
เป็นอันนั้นแหละ อันนี้ก็อธิบายไม่ถูกนะ คือรถมากครับเยอะมากดูนั่นเลย คนก็มาซื้ออะไรวะ ต้องมาครับต้องมา มากับเพื่อนมากับแฟนมากับกิ๊ก กับพ่อกับแม่ก็มาได้หมด ครับ
ส่วนมากก็จะมีต้นไม้
ส่วนมากจะเป็นฮะ
ส่วนมากเขาจะขายต้นไม้กัน
ส่วนมากเขาจะขายต้นไม้กันครับ อันนี้ความรู้อันนี้จะสาระครับ
เกี่ยวกับ
เราลองไปเจอกันอยู่ในงานเลยครับ เกษตรแฟร์ครับจะเล่าไปเรื่อยมันจะแบบว่า มีพี่ๆคณะ เกษตรศาสตร์หรือเปล่าวะที่มันรับผิดชอบพวกงานพวกเนี้ยจะมี อยู่ข้างหน้าก็มีพวกพี่สตาฟ ครับมาอยู่ข้างหน้า ครูว่าครับเกษตรแฟร์คืองานอะไรครับ มึงก็มาเตรียมคู่เลย
ถ่าย กูจบฟิสิกส์มาลูก
ก่อนเนาะ เกษตรแฟร์เป็นงานที่นักเรียนคณะเกษตรออกมาแสดงผลงาน
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่ตัวเองเรียนมาแล้วก็มาร่วมแล้วก็มี
ครับ
แม่ค้าพ่อค้านำพืชผักผลไม้ต่างๆมาขาย
ครับขอบคุณครับ ก็ตามที่ครูอ้อพูดนั่นแหละครับคือเกษตรเป็นงานของ นักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์นะครับ
เกษตรศาสตร์ไม่มีเกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์ครับผมเป็นมันเป็นมุกครับมันเป็นมุก
นากูเว้ย
มันเป็นมุกครับ เราไปบูธต่อไป
อยากกินสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
เดี๋ยวเจอกัน
ซื้อสิอยู่ไหนอะ
เกษตรแฟร์ที่มานะครับ คือเป็นงานที่ขายเหมือนแบบกาชาดเลยแบบว่า
ต้มหัวน่ะ
อะไรของเกาหลีก็มาขายนะครับ คือถ้าใครได้เข้าร้านนี้แล้วแบบว่า ออกยากเลยนะครับ
สาวกแบบนี้ออกยากใช่ไหมแฟน เข้าแล้วออกยากเนาะ ซื้อหมวกเท่าไหร่
คิดว่าสวยเหรอ คิดว่าสวยเหรอ อี
สะบัดต้มหู
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอ
สวัสดีเอาใหม่เอาใหม่สองคนสองคนหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม อี กูขี้เดียด ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับแล้วนะครับ ไปเจอกันอยู่โรงเรียน กลับถึงโรงเรียนก่อน เจอกันครับ บ๊ายบาย ถึงโรงเรียนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตรงไหน ตรงนี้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  บ๊ายบาย